น้ำพุร้อนถ้ำเขาพลูนะครับ อำเภอละแม จังหวัดชุมพรนะครับ ค่าบริการเท่าไหร่อะไร อ่างเก็บแช่น้ำร้อนกลางแจ้งฟรี
เดี๋ยวเขาไปเอาน้ำแป๊บ
ผู้ใหญ่20เด็ก10 บาท บริการ 9:00 น. ถึง 16:00 น. นะครับ ตรงนี้มันติดอำเภอละแมใช่ไหมครับ
อำเภอละแมค่ะ
อำเภอละแมจังหวัด
จังหวัดชุมพร
ชุมพรนะครับ ก็เข้ามาจากถนนใหญ่ก็ประมาณ500 เมตรนะครับ ไม่ ระยะก็ไม่ไกลนะครับ สะดวก
เปลี่ยนเวลาใหม่ค่ะ
อ๋อช่วงนี้เปลี่ยนเวลาใหม่นะครับ เปิดเวลา เปิดนะครับเปิดเวลากับเวลาเปิดนะครับเหมือนกัน มึนมาแล้วครับขับรถนาน อ่างแช่น้ำร้อนกลางแจ้งเวลา 8.30 ถึง 17.30 น.ห้องแช่น้ำร้อนส่วนตัว เวลา 9.00 น. ถึง 17.00 น.นะครับมีห้องรวมและห้องแยกนะครับ ด้านหน้าก็มี ร้านขายของชำบริการนะครับมี น้ำดื่มผลไม้ ทางโน้นก็เป็นลานจอดรถนะครับ เข้าไปประมาณ100 เมตรนะครับมีที่จอดรถกว้างมีห้องน้ำ สำหรับคนพิการ ครับมีที่จอดรถคนพิการ ครับ มีอาคารสำนักงาน เดี๋ยวจะนำเข้าไปดู ด้านในนะครับว่า เป็นแบบไหน ของบ่อน้ำร้อนถ้ำเขาพลู นะครับน่าจะสวยไม่แพ้ของจังหวัดอื่นนะครับ โครงการ ก่อสร้างขององค์การบริหารส่วนตำบลสวนแตง มีห้องน้ำอยู่นี่นะครับซ้ายมือ นะครับห้องเปลี่ยนผ้า มีห้องพักไว้มานอนพักแช่ที่นี่ด้วยนะครับ ทางโน้นเป็นห้องพักใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็มีนวด แผนโบราณนะครับ นวดเพื่อสุขภาพมี ผู้ชำนาญการนะครับรอบริการอยู่ ทางเดินเข้าไปร่มรื่นสบายครับ ทำพื้นซีเมนต์เป็นก้อนๆแล้วมาต่อกัน ก็เดินสะดวกดีนะครับไม่ลื่นไม่แฉะ เดินเข้ามาจากที่เก็บค่าบริการก็ประมาณถ้าคิดไม่ผิดก็200 เมตรครับ200 เมตรถึงที่ ถึงบ่อน้ำพุร้อน มีหลายบ่อครับทางโน้นก็หนึ่งบ่อนะครับที่เห็นอยู่ ห้ามนำ อาหารเข้ามาห้ามสูบบุหรี่ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับ มีหลายบ่อครับตรงโน้นส่วนโน้นก็มีบ่อ ตรงนี้น่าจะเป็นบ่อรวมนะครับ น้ำร้อนไหม จะมีรูตรงนู้นนะครับรูน้ำขึ้นมาตรงนั้นนะครับ ร้อนครับยืนใกล้ๆสัมผัสได้เลยครับ นั่งรถแอร์เย็นๆมานะครับมาปั๊บก็แช่ บ่อนี่มันผุดขึ้นมาจากตรงนี้ใช่ไหม นี่ลักษณะบ่อนะครับน้ำอยู่ในนี้นะครับน้ำผุดจากตรงนี้แหละครับแล้วก็สูบไปใช้ที่อ่างแช่ส่วนรวมนะครับ ใช้เครื่องปั๊มน้ำ นะครับบ่ออมฤตธาราส่วนบ่อใหญ่อยู่ที่ลานจอดรถนะครับ บ่อใหญ่ บ่อใหญ่มาก บ่อโน้นก็สามารถดึง ไปใช้ในหลายๆส่วนเช่นห้องส่วนตัวนะครับห้องอาบน้ำส่วนตัว ห้องอาบน้ำส่วนตัวเขาคิดเงินเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมงละ100 บาทค่ะ
ชั่วโมงละ100 บาทนะครับ ก็1 ชั่วโมงก็น่าจะผิวน่าจะถลอกหมดแล้วครับ แต่แช่นานกว่านั้นก็เป็นโทษนะครับไม่ได้เป็นประโยชน์แล้ว มีแม่บ้านคอยทำความสะอาด ไม่ต้องกลัว ว่าจะสกปรกหรือมีงูมีตะขาบนะครับก็ดูแลดีมากครับ แล้วทางโน้นเป็นอะไรครับ
เดินรอบเขาอ่ะ
เป็นถ้ำพระด้วยค่ะ
ฮะ
ถ้ำพระค่ะ
พระรูป
อ๋อ มีถ้ำพระ
พระรูป99ขั้นค่ะ
อ๋อ 99 ขั้น
99
เดินไหวไหมอะ เจอขั้นเดียวก็หลาบแล้ว ขั้นเดียวก็บรรลุโสดาบันแล้ว พฤกษาชลทานนะครับบ่อนี้บ่อพฤกษาชลทานมีน้ำอยู่ไหม
มีค่ะ
ร้อนไหม
ก็ร้อนค่ะ
นี่พฤกษาชลทานนะครับ บ่อนี้ไม่ค่อยดุดูนะซอบๆไม่เหมือนบ่อเมื่อกี้ บ่อเมื่อกี้น่ากลัว ไหนตรงไหนอีก
ตรงนี้ค่ะ
นี่เรามีมะกุเทศนะครับ มะกุเทศจำเป็นนะครับ ไอ้นนบ่ออะไรอีกกันเนาะ
เป็นสระที่สองค่ะ
ฮะ
เป็นสระที่สองเหมือนกันบ่อรวมสระที่สอง
อ๋อ มีหลายบ่อยัง กี่ขั้นนะเนี่ย
9ขั้นค่ะ
แล้วจะขึ้นไหวไหม ฮะ ข้างบนมีอะไร
มันมีพระพุทธรูปค่ะแล้วก็หินงอกหินย้อยค่ะแต่
นะครับนี่ขั้นบันไดก็ใช้หินทำนะครับไม่ลื่นนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน หินผสมปูนขรุขระหน่อยนะครับไม่ลื่นเมื่อมีตะไคร่น้ำ หลานสาว พาเป็นผู้นำพานำทาง นะครับไม่ต้องออกปากไม่ต้องขอความช่วยเหลือ มีจิตอาสาเกิดขึ้นเองครับ นำเที่ยวครับ มีหินย้อย หอมเหมือนกันครับพี่น้อง กินเยอะกินขนมจีนหาดยายเมื่อกี้นะครับ ครับ บ่อน้ำร้อน ชื่อบ่อน้ำร้อนอะไรนะ
บ่อน้ำร้อนถ้ำเขาพลูค่ะ
บ่อน้ำร้อนถ้ำเขาพลูนะครับนอกจากจะมีน้ำร้อนแล้ว ยังมี บันไดไว้ทรมานคนแก่ด้วยครับ
แล้วก็มี
หอบครับ
ภูเขาศึกษาธรรมชาติค่ะประมาณ 1,500 เมตรค่ะ
มีอะไรนะ
ศึกษาธรรมชาติค่ะ
มีศึกษาธรรมชาติประมาณ 1,500 เมตร
ค่ะ
เข้าไปในถ้ำใช่ไหม ครับ แล้วก็
มันจะมืดหน่อย
มีพระพุทธรูปครับ เหนื่อยครับพี่น้อง 2-3 วันที่แล้วก็ บุญยอดดอย
นี่นะคะ
โอ้โห โอ้ถึงแล้วครับพี่น้อง โอ้สลายหอบครับ
น้ำมันหยดลงมาก็เลยมีหินงอกหินย้อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้
เหนื่อย ครับ นี่ครับ นี่เขาได้เห็น
เห็นงอกเห็นย้อยค่ะ
งอกหรือเห็นย้อย
ใช่ค่ะ
นี่เห็นงอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เห็นย้อยอยู่ข้างบนใช่ไหมเห็นย้อยแต่หินไม่ค่อยย้อยแล้วครับ หินจะงอกครับ
นะครับพุทธรูป
เดี๋ยวถือกล้องกันหน่อยครับถือนิ่งๆนะ นี่ครับพี่น้อง เนี่ยครับผมไหว้พระก่อน ครับ โอ้ แล้วมัคคุเทศก์ชื่ออะไรครับ
ชื่อแจงค่ะ
ฮะ
ชื่อแจงค่ะ
ชื่อแจง
ใช่ค่ะ
อ๋อแจงใจดีมากเลยนะครับแจงมันย่อมาจากใจนะครับใจดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับเดินต่อครับมืดครับมืดมากเลย
มืดมากเลยเพราะว่าช่วงนี้ฝนจะตกค่ะ
ระวังลื่นนะครับแจง บอกแจงระวังลื่นแต่เราจะลื่นซะเอง ครับน่ารักมาก
ก็มาเที่ยวได้นะคะเปิดทุกวันเลยค่ะ
เที่ยวได้เปิดทุกวันไม่เว้นวันเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกตลอด น่ารักมากครับ ผู้บริหารของที่นี่ครับ มีการจัดการที่ดีนะครับ นี่ขาลงแล้วครับ ผมปิดกล้องก่อนนะครับผมเอามือไปจับราวบันไดก่อนนะครับ ยังอยู่ครับยังไม่ตายครับ หายไปพักหนึ่งคิดว่า ไม่เอสีตายแล้วยังไม่ตายนะครับยังอยู่ครับ
ร้อยตายแบบนี้
นึกว่าตลกหนังได้แล้ว
อุ้ยมึงตรงนี้คือนอนได้อะ บอกเลย
ครับหลานๆมา แชร์ด้วยกันนะครับไม่รู้แมวน้ำหรือปลาพะยูนนะครับก็ว่าน่าจะเป็นแมวน้ำมากกว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้
อีกตรงนั้นมันร้อนยังไงมันร้อน
น้ำร้อนมากครับ ก็เธอก็พยายามลงไปเรื่อยๆแต่อย่ารีบไป อย่าไปใกล้รูน้ำมันใกล้รูน้ำมันก็ร้อนเลย
เห็นว่าเขาปรับ
จะปรับลุกขึ้นแล้วนะ
อุณหภูมิ
เขาเติมน้ำเย็นที่โน่นเลยมันมีบ่อพักที่โน่นเหรอ
ไม่นาน
ก็มีบ่อพักนะครับ อยู่หลายจุดนะครับส่วนบ่อใหญ่อยู่ที่ลานจอดรถ
ก็ยังร้อนนะพี่
ครับนี่หลานๆก็นั่งแช่กันอย่างมีความสุขกับเล่นเฟซเล่นไลน์กับกิ๊กบ้างกับเพื่อนบ้าง นะ แล้วแต่วัยนะครับ ว่าวัยนั้นเขาชอบอะไรส่วนของพวกเราสองคนเนี่ย ก็เนี่ยเป็นแบบนี้แหละ แวะไปเรื่อยเที่ยวไปเรื่อยนะครับไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนที่แน่นอน สะดวกตรงไหนก็จอดตรงนั้นนะครับที่ไม่เคยไปก็ยิ่งดียิ่งตื่นเต้น ครับวันนี้เที่ยวก่อนแก่สองแก่นะครับ ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ่ายมากก็ไม่ดีเป็นการที่ หลานๆกำลัง เล่นน้ำอาบน้ำอยู่จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เป็นไงครับ แช่ไปเป็นไงบ้าง
เหงื่อแตกค่ะ
เหงื่อแตกดีกว่าฉี่แตกนะครับถ้าฉี่แตกคนที่มาแช่ทีหลังน่าจะมีปัญหา เหงื่อแตกอย่างเดียวใช่ไหม ครับวันนี้มานั่งรอมเหสีแช่น้ำอุ่นนะครับ ชิวๆเปิดเพลงนั่งฟังรอนะครับ
น้องก็บอกน้ำแร่ดิ
นะ
น้ำแร่ไม่ใช่น้ำอุ่น
แร่ๆแล้วก็อุ่นๆร้อนๆเย็นๆยังไงตัวเล็กเสร็จแล้วเหรอ
ตรงนี้เย็นแล้ว
พักก่อนค่ะ
<laughs> หลานๆน่ารักวันนี้เราไม่เหงานะครับมีหลานๆมาแช่เป็นเพื่อนนะครับ ทางโน้นนั่งเหมือนคนอกหักอยู่นะครับ <laughs> อย่าคิดมากนะ
โอ้ยแม่เอ้ยแม่
ทุกอย่างให้อภัยหมดแล้ว ทุกอย่างมีทางเลือกและก็เลือกคนใหม่ได้ หยอกหลานครับหยอกหลานๆนะครับ ครับความแตกต่างเมื่อตะกี้นะครับพอคุณผู้หญิงสองท่านมาก็รู้สึกว่าแช่โผล่แต่จมูกอย่างเดียวได้เลยนะครับ เมื่อกี้ พวกเราไม่สามารถจะลงไปด้านในได้เลยนะครับ ครับวันนี้เที่ยวก่อนแก่นะครับพามาสีมา แช่ บ่อน้ำพุร้อนชื่ออะไรนะ
เขาเรียกกันตรงนี้อะไรนะ เขาพลูถ้ำเขาพลูค่ะ
เขาพลูนะ
ถ้ำเขาพลู
ครับ
ถ้ำด้วยถ้ำเขาพลู
ถ้ำเขาพลูนะครับ ก็ขอจบไว้ที่ภาพของหลานๆนะครับพี่ๆ
ทางขึ้นถ้ำมันมีทางขึ้นถ้ำ
สองคนนะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันทริปต่อไปนะครับสวัสดีครับ บ่อนี้ใหญ่เหมือนกันนะครับ บ่อเอื้ออารีทานทิพย์นะครับบ่อเอื้ออารีทานทิพย์ ครับน้ำร้อน มากด้านในยังมี เป็นคราบขาวๆอยู่เลยนะครับ ที่เห็นเนี่ยก็3บ่อแล้วครับบ่อใหญ่ๆ ไม่นับบ่อเล็กนะครับ ส่วนบ่อใหญ่อยู่ ที่ลานจอดรถนะครับ ทราบข่าวจากเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับ ถ่ายรูปกันนะครับหนุกนานนะเพื่อนพ้องน้องพี่ไปที่ไหนมีเพื่อนพ้องน้องพี่ก็สนุกที่นั่นนะครับให้ความเป็นกันเอง
ไป
นะครับ
ใกล้มาอีกก็ได้ค่ะ
หลานๆถ่ายรูปทุกคนถ่ายรูปทุกคนถ่ายรูปก็ดูสวยนะครับถึงผมหยิกแต่สวยนะครับ
ข้าวฝาก
อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเต็งไม่เอากล้องถ่ายเต็งอะเอากล้องไม่เอา
น่ารักมากเลย ครับ
ไม่เป็นไรไหม
ให้น้องเขาถ่ายให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับก็ขอ
วันหลังแวะมาเล่นใหม่
กราบสวัสดีไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณครับเจ้าของสถานที่และเจ้าหน้าที่ทุกคนครับสวัสดีครับ
แต่ว่านั่นแหละ
ดีค่ะ
<laughs>